สวัสดี สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับน้องกันก็ แข่ง Academy นะครับสนาม 6 นะครับ ก็ใกล้จะจบฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นการ training นะครับ เดี๋ยวมาดู บรรยากาศดีกว่าครับด้านใน ครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกซ้อมนะครับ รอที่จะลงไปซ้อมนะครับ เมื่อเช้าก็จะเป็นเรื่องของ การฝึก weight training นะครับ วิ่งนะครับ จะเป็นบรรยากาศ แป๊บนึงครับ ไปดูเจ้าตัว เนี่ยพี่ฟิล์มนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ฟิล์มกันดีกว่าฮะ สักครู่นะฮะ ไปดู ในห้องนะครับ ว่าฝึกและเรียนอะไรกันบ้างนะ นี่ครับดูความซนนะ เล่นกันอยู่นู่นนะ เล่นกับลุงแต่นะครับ <laughs> เนี่ยเล่นเงากันอยู่จอโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ครับ ซน
โชคดีนะคุณแม่ยังไม่ได้เป็นอะไรเยอะ ผมกลัวเลยตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าเขาเพิ่งเล่น
บรรยากาศข้างนอก
ไปแบบนี้น่าจะไม่ได้
บรรยากาศ
ไม่ได้มาต่อเนื่องด้วยแหละ
นี่ครับจิ๋วสุดเลยฮะ
มาต่อเนื่อง
สวัสดีครับ
หมายถึงว่าเขา
น้องอะไรครับ
ขึ้นมา
iPhone ครับกี่ขวบฮะ
แต่ว่าน้อง
8ครับจิ๋วสุดเลยฮะ
ใช่ผมเข้าใจแต่ว่าเหมือนมันมาเจอหนักเลย
นี่ครับเด็กๆก็กำลังจะลงแล้วฮะ
กับตัวน้องเองด้วย
กำลังแต่งตัวกันแล้วกำลังจะลงแล้ว
ความดันเมื่อกี้แล้วโอ้โหตกใจ
การ
ก็คงจะให้พักก่อนแหละครับเพราะว่าเขาไม่น่าไหว เพราะว่ามัน
เมื่
แล้วเดี๋ยวเป็นอันตราย
อกี้ นี่กำลังจะทำอะไร ครับ
ที่ไปอยู่บนรถ
สวัสดีครับก่อน
ผมก็เข้าใจแหละผมก็อยากให้เขาลง
สวัสดีครับ ออกกำลังกายต่อเหรอไม่ได้ขี่รถเหรอ
หัวใจช็อกขึ้นมาตอนขับขี่เงี้ย
อ้าวแล้วทำไมพี่คดีแต่งชุดอ่ะ
มันก็ไม่ดีเลย
แต่งไว้เฉยอ๋อเดี๋ยวไปวิ่งอีกเหรอ ครับ
อยากวิ่งอยากให้วิ่ง
อยากวิ่ง <laughs> นี่ครับพี่ฟิล์มบอกวิ่งครับ นี่ครับพี่ฟิล์มนะครับ training เด็กๆนะครับ วันนี้ก็ เป็นกำหนดการ นะครับ นี่ครับกำหนดการ นี่ครับ ครับ
โอ้สามตัวนี่
เอ้าสวัสดีครับ
มันขึ้นอยู่นะไม่มีการ์ด
เอ้าไม่แล้วใส่ไปแล้วครับ
เดี๋ยวมี birthday พี่แมนนะ
เอา มันไอ้นี่ป่ะพี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวรับบล็อกเหรอ
error ใช่ผมว่า มันร้อนหรือเปล่าเอ้ยพี่ทูนเพิ่งมาถ่ายไหมครับ
ผมให้พี่ ผมให้ ผมให้วิกฤตนั้นอยู่นะ
ครับ
สแกนอยู่นะ
ครับ นี่ครับ โค้ชเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เดี๋ยว happy birthday นะครับ
<laughs> นี่ครับพี่ฟิล์มครับ ก็ คอยดูแลน้องๆนะครับก็เป็น head coach นะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับ การฝึก Academy นะครับ นี่ก็จะเป็น ดูรถดีกว่าครับ ไปดูรถพี่ๆ นี่ อันนี้เป็นรถพี่ๆโค้ชนะครับลงไปขี่กับน้องๆนะครับ นี่ครับดูชุดพักเท้า อ๋อ โซ่ DAD ยาง IRC นะครับ นี่ครับ อ๋อ ครับสีแดงสวยเลยครับ ไมค์วัดรอบเป็นไมค์เข็มนะครับ นี่ ไมค์เข็ม บรรยากาศ จน นี่ครับ ช่วงพักเบรกครับ อืม อืม เข้าแล้วครับ
มันถ่ายได้แต่เดี๋ยวมันจะเต็มไง
เข้า ครับ
memory อ่ะมันถ่ายได้แต่เดี๋ยวมันจะเต็มไง
แล้วมันไม่ขึ้นการ์ดเพราะอะไรครับพี่ทูน ผมก็ไม่ของผมก็ไม่เคยเป็น
เนี่ยมันได้
อ๋อได้
แต่ผมเปลี่ยนเมม
อ๋อแสดงว่าเมมนี้
แต่อยู่ๆถ่ายไว้อยู่ๆเดี๋ยวก็ขึ้นเหมือนเดิม
อ๋อครับ ตัวไอตัวช่องเสียบหรือเปล่า น่าจะมีปัญหาตัวช่องเสียบ เพราะถ้างั้นมันไม่ใช่เป็นที่เมมเลยครับ ครับ ลุงทูน
ครับช่วงนี้เชิญน้องๆนะครับ ที่ห้องประชุมได้เลยนะครับ
นี่ครับเด็กๆก็เข้าประชุมแล้วนะครับเราไปดูรถกันดีกว่า รถ ไม่ได้มาครับ เฝ้าโรงเรียนครับวันนี้เสาร์อาทิตย์มาไม่ได้ครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ อันนี้อากาศดีนะครับก็เมื่อช่วงเช้าเด็กๆก็ลงไป วิ่งนะครับในแท็กนะครับ นี่ครับลงไปวิ่งไปออกกำลังกายนะครับ อากาศดีนะครับ ใครที่ไม่เคยมา ไทยแลนด์ เซอร์กิต นะครับก็ไม่ยากนะครับพิมพ์ใน Google Map ก็ได้นะครับอยู่อำเภอนครชัยศรีนะครับจังหวัดนครปฐม บรรยากาศดีนะครับยิ่งช่วงหน้าหนาวนะครับ อากาศดีนะครับ อัตราค่าบริการก็วันธรรมดาก็1,000นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็1,200นะครับ ก็ ประมาณนี้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเด็กๆช่วงนี้ก็เข้า อบรมในห้องนู้นนะครับ ห้อง